อ่ะช่วงนี้เราไปกันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างค่ะ เรื่องราวของการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสารตั้งต้นอย่างหนึ่งก็คือเราต้องช่วยกันบริหารจัดการโดยเฉพาะการกำจัดขยะทะเลค่ะ ติดตามภารกิจของศรชลจังหวัดภูเก็ตก็ได้จัดกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาค่ะ ศรชลจังหวัดภูเก็ตโดยนาวาเอกกฤษเคลือบมาศรองผอ.ศรชลจังหวัดภูเก็ตก็เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ชายหาดและพื้นที่ใต้น้ำของหาดพลับพลาเกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตในรายการนี้ค่ะได้รับเกียรติจากพลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผอ.ศรชลภาคสามเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมด้วยการเปิดกรวยถวายสักการะกล่าวคำสำนึกในพระกรุณาธิคุณโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จากหลายภาคส่วนร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และเพื่อลดปริมาณขยะในทะเล ซึ่งส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ระบบเศรษฐกิจภาคทะเลและสิ่งแวดล้อมของประเทศ เพื่อให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมทางทะเล ที่มีผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน และระบบเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อป้องกันแนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ไม่ให้ถูกรบกวนจากขยะใต้ทะเล และไม่ให้ถูกสร้างความเสียหายจากการทิ้งสมอเรือด้วยค่ะ
ค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีการเก็บขยะชายหาดชายทะเลดำน้ำเก็บขยะใต้น้ำแล้วก็ซ่อมแซมทุ่นผูกเรือ โดยใช้กำลังทางเรือและเจ้าหน้าที่พร้อมอาสาสมัครนักดำน้ำจัดเก็บขยะชายหาดชายทะเลและคัดแยกเป็นประเภทขวดพลาสติก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ขวดพลาสติกขุ่น หกสิบ กิโล ขวดแก้ว สี่ร้อย กิโล เชือก แปดร้อย กิโล เศษอวน ห้าสิบ กิโล อุปกรณ์ดำน้ำ สามสิบ กิโล เครื่องมือประมง หนึ่งร้อยสิบ กิโล และขยะอื่นๆรวม สองร้อย กิโล ดำน้ำเก็บขยะใต้น้ำประเภทอวนกระป๋องเครื่องดื่มวัสดุก่อสร้างโอ้มีครบนะคะรวมน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบ กิโล รวมน้ำหนักทั้งหมดค่ะที่จัดเก็บได้อยู่ที่ สอง ตันกับ ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ก็เยอะทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วยกันนะคะ ทะเลจะได้ไปเที่ยวทะเลสวยๆกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ